สวัสดีครับ เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ส่งเครื่องต๊าปไฟฟ้ารุ่น เอ็ม หก ถึง เอ็ม สามสิบหก นะครับ รอบนี้นะครับ ส่งที่อ้อมน้อยสมุทรสาครนะครับ อยู่กันตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึงบ่ายสามนะครับ ทางร้านเรานะครับ เจาะเย็บให้นะครับติดตั้งให้เรียบร้อย
ตอนนี้เราดู torque ที่เจ็ดที่แปดความเร็วสี่สิบดอกสบายสบายความลึกสิบสาม
สอนการใช้งานเรียบร้อย
torque ที่สี่เอง torque เราก็เจ็ดสิบเห็นดอกแล้วไม่ได้แตะดอกก็แปดสิบเก้าสิบเรียบร้อยกลับขึ้นมา
มีตารางงานต๊าปให้ด้วยนะครับความเร็วลึกนะครับ ความเร็วลงความเร็วขึ้นนะครับของชนิดดอกต๊าป
ครับ ใช่ครับเนี่ย ลงสี่สิบขึ้นหกสิบ
แต่ละไซส์
แต่ถ้ามันตามเลยตามเลย
การเลือกใช้ดอกต๊าป
ตอนขึ้นมันไม่มี torque มากขึ้นเนี่ย
ต๊าปเกลียวมิลต๊าปเกลียวนิ้วนะครับทางเราสอนให้ครบ
อะไรนะ
เอาเอาเอาหกเหลี่ยม
เออเท่าไหร่
หมื่นสามพันสามร้อยสี่
ดูต่อไปได้เลยครับอ่าพอมันเกียร์สี่แล้วเขาก็กดเลย
เดี๋ยวเรามาชมวิดีโอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
การส่งมอบเครื่องกันนะครับ
พูดง่ายๆว่ากดมันไม่ทันลงเอาขึ้นก่อนก็ไม่แตก
เทสงานต๊าปนะครับ ตัวนี้งานจริงนะครับงานจริงของลูกค้า
หมื่นสามพันสามร้อยสี่
เดี๋ยวเราไปชมกันยาวๆครับ
อ่าดู speed นะ speed ค่าท้องวิ่งเสมอกันเลยครับดู speed แบบนิ่งๆแบบเนี้ยโอ้สบาย
เพราะอะไรกันอยู่
แม่นครับ torque torque ตัวนี้ตัว torque ก็คือตัวสีน้ำเงินเส้นข้างล่าง ตัวสีแดงเนี่ยคือ speed
มันข้อที่แปลว่าหนักหนัก
สามพันสามร้อยสี่สิบสาม
อ่า torque นี่หมายความว่าตัว torque เนี่ย
ความหนัก
แรงบิดครับ
แรงบิด
ครับแรงบิดอืมแรงบิด
พูดง่ายๆถ้ามันทื่อแรงบิดก็สูง
ใช่ครับถ้ามันคือแรงบิดมันก็สูงขึ้นอ่าต่อเลยครับเนี่ย ก็ลงแบบนี้วิ่งเรื่อยๆสบายๆทีนี้พอเรารู้แล้วสี่สิบได้ใช่ไหมถ้าเกิดว่างานงานเกียร์เราเยอะขึ้นอ่ะเราก็เพิ่มไปเลยครับห้าสิบหกสิบ
เท่าไหร่
เพิ่มได้เลยครับ
แต่ผมไม่อยากให้เพิ่ม
ครับ
เพิ่มเดี๋ยวเร่งแล้วเดี๋ยวมีปัญหาเพราะเราต้องสอนให้คนนี้เขาตายตัว
ใช่เพราะว่ายิ่งเร็วยิ่งควบคุมยากขึ้นเหมือนขับรถเลย
ใช่ครับ ใช่ครับช้าแค่นี้ไม่เป็นไรงานผมใช้แต่งานผมทั้งนั้นส่วนมากไม่มีงานอะไรแปลกๆตอนนี้จะมีงานเฉพาะผมก็
ครับเนี่ย
ส่วนมากไม่ได้รับจ้าง
ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ
ครับ ที่แต่จะจ้างข้างนอก
ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่เจ็ดสี่ ห้าสามสาม ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์เดียวกันนะครับ ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่เจ็ดสี่ ห้าสามสาม ขอบคุณครับครับ